โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้KONAMIก็ได้ยืนยันแล้วนะฮะ หลังจากที่เกมอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็มีข้อความนี้นะก็คือวันพฤหัสนี้นะก็จะมีการอัปเดตใหญ่นะมีการอัปเดตใหญ่เวอร์ชัน5.0.3 ไม่ดิ 5.3.0 นะเวอร์ชัน5.3.0 อัปเดตนะก็ไฟล์ก็ประมาณ 1.9 จิกนะใน 1.9 จิกจริงๆนะ นะคือถ้าใครความจำน้อยๆเนี่ยเหมือนผมเนี่ยเหมือนเครื่องไอ Android อ่ะนะความจำน้อย อาจต้องลบเกมเลยจริงๆลบเกมแล้วก็ โหลดใหม่แล้วก็ค่อยล็อกอินเข้าไปใหม่นะส่วนใครที่อันนี้ก็ให้แนะนำให้ผูก ID ไว้ก่อนนะ แนะนำให้ผูก ID ไว้ก่อนเกมอัปเดตนะเพราะว่าบางทีเนี่ย คือเครื่องมันเต็มอ่ะคือความจำมันน้อยอ่ะราคามันถูกอ่ะ <laughs> นะราคามันถูกนะเครื่องที่เอาไว้ปั๊ม GP อ่ะนะตอนนี้ก็เอามาเล่นแล้วก็เลยความจำมันเลยน้อยนะฮะก็ต้องลบเกมนะผมเครื่องใครที่ความจำไม่เยอะก็แนะนำให้ผูก ID นะฮะบางคนผมเชื่อนะหลายคนเล่นไม่ผูก ID นะเหมือนชะล่าใจอะไรอย่างเงี้ยชะล่าใจนะไม่ยอมผูก ID เพราะจริงๆผูก ID มันก็ยากไหมมันก็ไม่ยากแต่มันก็หลายขั้นตอนนิดนึงนะแต่ก็ชัวร์นะผมผูก ID แล้วชัวร์ไม่หายแน่นอนนะแต่ถ้าปุ๊บเกมเต็มเมื่อไหร่ปุ๊บแล้วไม่ได้ผูก ID ก่อนเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแน่ๆยังไงก็ต้องลบเกม พอลบแล้วเราไม่ได้ผูก ID ก็จบเลยนะฮะโอเคอันนี้ก็แนะนำนะอันนี้แนะนำให้ไปผูก ID ก่อนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ผูกนะก็ผูกไว้เถอะนะผมกันไว้นะเผื่อมันไม่ทันนะครับผมโอเคก็ไฟล์ก็ 1.9 จิกก็ไม่ได้เล็กนะไฟล์ไม่เล็กนะ ความจำต้องเยอะแล้วก็เครื่องก็ต้องแรงเน็ตต้องแรงด้วยนะถึงจะเสร็จเร็วนะโอเค 1.9 จิกนะในวันพฤหัสนี้เวอร์ชัน 5.3.0 อัปเดตนะสิ่งที่จะได้ก็คือมีบอลดำแน่ๆทุกอัปเดตจะได้บอลดำ1ลูกตลอดนะบอลดำอยู่ใน Special Agent นะโอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเหมือนมาแจ้งข่าวสารแล้วก็เตือนไว้ <laughs> เตือนนะแนะนำให้ผูก ID กันก่อนนะผมจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมส่วนก็ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะมี Iconic Moment อัปเดตเข้ามามีแน่ๆผมว่านะ Iconic Moment เนี่ยมีแน่ๆทุกการอัปเดตมี Iconic Moment อัปเดต แล้วก็ตำนานเนี่ยบางครั้งบางคราวนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.